มีหลายคนแหละพยายามที่จะไปถ่ายรูปใกล้ๆนะ
คุยกับใครครับ
นี่เป็นครั้งแรกนะคะในรอบกว่า สี่สิบ ปีที่มีหมีขั้วโลกมาเดินอยู่ภายในเมือง ทีนี้เนี่ยก็ต้องไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าท้องถิ่นค่ะเขาก็ไปตรวจสอบจากภาพถ่ายระยะใกล้ของหมีขั้วโลก ดูจากภาพเขาก็วิเคราะห์ออกมาว่าเจ้าหมีตัวนี้เนี่ยมันน่าจะมีอาการเจ็บป่วย และอาจจะมองไม่ชัดด้วย ถ้าซูมไปที่ดวงตาของมันเนี่ยมันดูฉ่ำน้ำแล้วก็ขุ่นๆมัวๆนะ อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มันเดินหลงเข้ามาอยู่ในเมือง ซึ่ง
ฮัลโหลเหรอ
มันห่างจากถิ่นที่มันควรจะอาศัยอยู่
โอ้ คุยกับใครก็ไม่รู้
เนี่ย อาจจะ
ฮัลโหล
หลายร้อยกิโลเมตร มันก็คงจะเดินหาอาหารมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนหลงเข้ามาในเมือง
เออ ฮัลโหล คุยกับใคร
ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าท้องถิ่นค่ะก็เลยหาทางออกนะคะ
ไปไหน
ว่าจะจัดการกับมันยังไงกับมันวันนี้ดีนะ
ไปเที่ยวไหนครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ยต้องตรวจสุขภาพก่อน
ไปเที่ยว
ถ้าดูจากสภาพแล้วเนี่ย
ไปเที่ยวไหนอ่ะ
มั่นใจว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนเพราะว่ามันอ่อนแอมากนะคะคงต้องต้องดูแลมันสักพักหนึ่งก่อนที่จะกลับสู่ธรรมชาติได้
เออ ไปเที่ยวไหนครับ ไป อ่า
ส่วนท้องถิ่นรายงานค่ะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หมีขั้วโลกเนี่ยพลัดหลงเข้ามาในเมือง
อืม อืม
เพราะว่าเมื่อต้นปีเนี่ยก็มีหมีขั้วโลก
อืม ไปเที่ยวไหนครับ
ตัว อยู่ในสภาพหิวโซยนะไปบุกเข้าบ้านเรือนประชาชนในหมู่บ้านที่ห่างไกลทางตอนเหนือของรัสเซียก็คือคนละเมืองค่ะ
อืม อืม เที่ยวไหน
แต่เมืองนั้นเนี่ยหมีเป็นสิบตัวเลยบุกเข้าไปหาอาหาร
ไหนอ่ะ
จนทางการต้องประกาศภาวะฉุกเฉิน
ฮัลโหลยังฮัลโหลยัง
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนักวิเคราะห์นะคะที่เขามองเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติบอกก็เป็นผลมาจากภาวะโลกร้อนนี่แหละ
เออ เออ
ที่มันทวีความรุนแรง
ไปเที่ยวไหนอ่ะ
น้ำแข็งที่ขั้วโลกมันละลาย
เที่ยว เที่ยว
หมีขั้วโลกเหล่านี้เนี่ยก็อยู่อาศัยไม่ได้ มันก็ต้องขยับขยายหาที่อยู่ก็ต้องหาอาหารจากพื้นที่ไกลขึ้นไกลขึ้นสุดท้ายก็เข้าใกล้มนุษย์
เออเที่ยว ไปไหม ไปไหม ไปไหม